ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบท ทางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์ อินทสระเล่มที่ 4 วรรคที่ 26 พราหมณวรรควรรณนาว่าด้วยพราหมณ์ เรื่องที่ 36 ผู้รู้จุติและอุบัติ พระพุทธภาษิต จุติงโยเวทิสัตตานัง อุปปัตติญจะสัพพโส อสัตตังสุขตังพุทธัง ตะมหังพรูมิพรามณัง ยัสสะคติงนะชานันติ เทวาคันทัพพมานุสา ขีณาสวังอรหันตัง ตะมหังพรูมิพรามณัง คำแปล ผู้ใดรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายโดยประการทั้งปวง เราเรียกผู้นั้นซึ่งไม่ข้องไปดีแล้ว รู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์ เทวาคนธรรพ์และมนุษย์ย่อมไม่รู้คติของผู้ใด เราเรียกผู้นั้นซึ่งสิ้นอาสวะแล้วไกลจากกิเลสว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ การรู้จุติ การเคลื่อนจากภพหนึ่ง และอุบัติ การไปปรากฏเกิดขึ้นในอีกภพหนึ่ง เป็นเรื่องท่านผู้ได้ญาณอย่างหนึ่งซึ่งเรียกว่า จุตูปปาตญาณ หรือทิพจักษุอันบริสุทธิ์ยิ่ง คราวหนึ่งพระมหากัสสปะเถระนั่งพิจารณาดูสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งจุติและอุบัติอยู่ในที่ต่างๆ เป็นต้นว่าบนบกในน้ำ พระศาสดาทรงทราบจึงตรัสห้ามว่า อันนั้นมิใช่วิสัยของท่าน แต่เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การรู้จุติ ปฏิสนธิ หรืออุบัติแห่งสัตว์ทั้งหลาย เป็นวิชาหนึ่งในสามที่พระบรมศาสดาได้ทรงบรรลุในคืนตรัสรู้ ญาณสามนั้นคือ 1. ปุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติหนหลังได้ ถอยหลังไปไม่มีกำหนด 2. จุตูปปาตญาณ การรู้จุติและอุบัติแห่งสัตว์ทั้งหลายตามกำลังแห่งกรรมของตนของตน 3. อาสวัคยญาณ ความรู้อันทำให้สิ้นอาสวะ ได้แก่ความหยั่งรู้ในปฏิจจสมุปบาท และอริยสัจโดยแจ่มแจ้ง บุคคลผู้รู้อย่างนี้ย่อมไม่ข้องในตัณหา เป็นผู้ไปดีคือไปสู่พระนิพพาน อันหนึ่ง ใครก็ไม่อาจทราบคติของท่านผู้เช่นนั้นได้ ท่านผู้เช่นนั้นแหละ พระศาสดาตรัสว่าเป็นพราหมณ์ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระวังคีสะเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบพระวังคีสะเถระ พราหมณ์คนหนึ่งในกรุงราชคฤห์ชื่อวังคีสะ มีความรู้เรื่องเคาะกะโหลกศีรษะคนที่ตายแล้ว เมื่อเขาเคาะดูจะรู้ได้ว่าคนนี้ไปเกิดในนรก คนนี้ไปเกิดในเดรัจฉาน เป็นต้น พวกพราหมณ์ด้วยกันจึงพาเขาไปเที่ยวหากิน โดยการเคาะกะโหลกศีรษะของคนที่ตายแล้ว จนกระทั่งไปถึงเมืองสาวัตถี ได้พบอริยสาวกศิษย์ของพระศาสดา พราหมณ์พวกนั้นกล่าวอวดอ้างอานุภาพของวังคีสะ ส่วนอริยสาวกกล่าวอวดอ้างอานุภาพของพระศาสดา เมื่อไม่อาจให้ยินยอมกันได้ จึงพาวังคีสะพราหมณ์นั้นไปสู่เชตวันวิหาร พระตถาคตเจ้ารับสั่งให้นำกะโหลกศีรษะของคน5จำพวกมา คือของคนที่เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในนรก ในมนุษยโลก เทวโลก และศีรษะของพระขีณาสพ พราหมณ์วังคีสะเคาะแล้วรู้ได้4ชนิด ส่วนกะโหลกของพระขีณาสพวังคีสะไม่รู้ จึงทูลถามพระศาสดาว่าทรงทราบหรือ เราทราบ พระศาสดาตรัสตอบ ท่านทราบได้อย่างไร เรารู้ด้วยมนต์ โปรดประทานมนต์อย่างนี้ให้ข้าพเจ้าบ้าง เราให้แก่คนที่ไม่บวชไม่ได้ พระศาสดาตรัสบอก วังคีสะยอมบวช พระทศพลทรงประทานพระกรรมฐาน คืออาการ 32 ให้บริกรรมภาวนา จนได้บรรลุอรหัตผลภายใน 2-3 วัน ฝ่ายเพื่อนพราหมณ์ด้วยกันมาถามว่าท่านเรียนมนต์สำเร็จแล้วหรือ หากสำเร็จขอให้สึกไปหากินกันอย่างเดิม พระวังคีสะตอบว่าท่านไม่ควรไปเสียแล้ว ท่านได้รู้ธรรมอันไม่ต้องไปเสียแล้ว ภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้นจึงกราบทูลพระศาสดาว่า พระวังคีสะพูดอวดมรรคอวดผล พระทศพลตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุตรของเราพูดจริง บุตรของเราฉลาดในจุติและปฏิสนธิแล้ว ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า จุติงโยเวทิสัตตานังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น
กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ จะอ่านให้ฟังบ่ายชีได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับท่านที่สนใจซื้อหนังสือ ชุดธรรมบททางแห่งความดี เล่ม 1 ถึงเล่มที่ 4 ฉบับปกแข็งพร้อมกล่อง สามารถสั่งซื้อ online ได้ตามลิงก์ที่ชีวางไว้ใต้คลิป และในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน QR Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ